คู่ชีวิตหรือเจ้ากรรมนายเวรโบราณว่าไว้ มีคู่ผิดคิดจนตัวตาย ต้องทนกว่าจะหมดเวรต่อกัน คู่ชีวิตคือคอยส่งเสริมกันทั้งทางโลกและทางธรรม เป็นคู่คิดที่ปรึกษา แบ่งเบาภาระ สนับสนุนช่วยเหลือกัน ทำแต่สิ่งที่ดี อยู่ด้วยกันแล้วสบายใจ ไฟในไม่นำออก ไฟนอกไม่นำเข้า ส่วนเจ้ากรรมนายเวรคือจ้องจับผิดตลอด และทำตัวมีปัญหาซ้ำๆ เป็นตัวถ่วงความเจริญของชีวิต ทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ บอกเลิกบ่อยๆ แต่ก็ไม่กล้าเลิกจริง ไม่ให้เกียรติคู่ของตัวเอง วิชาการเลือกคู่โดยหลวงพ่อจรัญที่พระคุณเจ้าสอนอยู่6ประการ รูปสวย รวยทรัพย์ นับวิชา มีมารยาท เป็นชาติผู้ดี มีศีลธรรม คำว่ารวยทรัพย์ไม่ได้หมายความว่ามีเงินทอง แต่หมายถึงมีอริยทรัพย์ คือทรัพย์ภายในและทรัพย์ภายนอก รูปสวยรวยทรัพย์ เขาสวยด้วยอะไร สวยด้วยรูปธรรม สวยด้วยนามธรรม สวยนอกสวยใน สวยจิตสวยใจ นับวิชาคือ มีความรู้ มีการศึกษา นำมาสร้างซึ่งอาชีพประกอบกิจ มีมารยาท ก็คือรู้จักเคารพ คือรู้จักต่ำสูง ชาติผู้ดี คือมีความดี รู้จักคำว่ากตัญญู ชาติผู้ดีมาจากจิตใจ มิใช่ผู้ดีที่เกิดจากตระกูลผู้ดี มีศีลธรรมคือรู้จักทำตามศีลและธรรม ปฏิบัติตนดีอยู่เสมอ สวยด้วยกายวาจาและใจ การเลือกคู่จึงไม่ได้หมายความว่าให้เอาวันเดือนปีไปให้หมอดูทำนายทายทัก ถ้าวันได้เดือนได้ถึงเป็นเนื้อคู่กันหาไม่ แต่งงานกันผิดหวัง น่าเสียดาย เรื่องคู่กันนั้นในสมัยพุทธกาลไม่ได้มีการทำนายทายทัก เพราะถือว่าเป็นเรื่องของบุญภาวาสนาส่ง ถึงได้เกิดมาเป็นคู่กัน เมื่อถึงเวลาต่อให้ข้ามน้ำข้ามฟ้าก็ย่อมมาพบกัน มิอาจทายทักได้ นอกจากนี้ที่กล่าวมานี้ยังต้องศึกษานิสัยใจคอ อัธยาศัยว่าไปกันได้ไหม มีมนุษยสัมพันธ์ไหม กตัญญูต่อพ่อแม่ไหม ถ้าหากอันไหนเข้ากันได้ อาตมาคิดว่าเป็นการเลือกคู่ที่ถูกต้อง พระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม และต่อไปเรามาดูวิธีการดูคู่กรรม กรณีแรกเป็นคู่กรรมรุนแรง ให้ระมัดระวังจะเกิดขึ้นในชีวิต โดยปกติไม่เกิน1ครั้ง แล้วมักจะไม่เจอลักษณะนี้อีก ตอนเจอกันรู้สึกหลงมากๆ กินไม่ได้ นอนไม่หลับ ใจสั่น มีอาการมากผิดปกติ ต้องเจอให้ได้ ไม่ได้เจอแทบขาดใจ คบกันเร็วในช่วงแรกหวานมาก หวานออกสื่อ รักกันปานจะกลืน ต่างทุ่มเทให้ความรักแก่กันและกัน จนหมดหัวใจ ต้องการอะไรจัดให้หมด รักกันไม่ลืมหูลืมตา มองไม่เห็นใคร นอกจากคู่ตัวเอง ขาดกันไม่ได้ ต้องเจอหรือคุยกันทุกวัน ขี้หึงสุดๆ มีอะไรนิดหน่อย ระแวงทันที มักรักกันมาก จนไม่เห็นปัญหา เพื่อนหรือใครเตือนก็ไม่ฟัง หมดโปรไวประมาณ6เดือนหรือไม่เกินปี เริ่มออกลาย เริ่มมีการทะเลาะเบาะแว้ง ความเห็นไม่ตรงกัน ฉุนเฉียวรุนแรง คำพูดแรงๆที่ไม่เคยได้ยินก็เริ่มพูดออกมา ช่วงแห่งน้ำตามีการร้องไห้แทบทุกเดือนทุกอาทิตย์ หรือวันเว้นวัน โดยส่วนใหญ่ฝ่ายหญิงมักรับกรรม ทะเลาะรุนแรง จนบางครั้งลงไม้ลงมือ แม้จะรองรับอารมณ์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่กลับทำใจเลิกกันยากมาก หากต้องจากกันขอตายดีกว่า เมื่อต้องเลิกกันจริงๆ ร้องไห้หนักมากเกิน1เดือนหรือแรมปี จะทนเห็นคนรักมีคนใหม่ไม่ได้ ปวดใจอย่างหนัก กระสับกระส่าย ไม่สามารถทำงานหรือทำอะไรต่อไปได้กรณีกรรมสะสมรุนแรง จะเกิดความรู้สึกอยากฆ่าตัวตาย หรือเกิดความรู้สึกต้องมีใครคนใดคนหนึ่ง จากโลกนี้ไป ไม่งั้นจะทำใจไม่ได้ หากเกิดกรณีนี้อยู่ ให้หาวิธีเลิกกันด้วยดี จะมีคนใหม่เข้ามาในไม่ช้า จะเป็นคนที่ดีขึ้น และมีโอกาสเป็นคู่แท้มากขึ้น กรณีถัดมาเป็นสัญญาณคู่กรรมทั่วไป ซึ่งเกิดจากหลายๆกรรมที่เคยทำร่วมกันมา แต่ละคนจะเจอไม่เหมือนกัน พบได้ทั่วไป แม้คู่แท้ แต่หากติดกรรมก็เจอลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกัน เริ่มจากความสัมพันธ์คลุมเครือตลอดเวลา รู้สึกไม่เติมเต็ม กินแรงกัน มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องลำบากตลอดเวลา ในขณะที่อีกฝ่ายใช้ชีวิตสบาย รักกัน แต่เพื่อนหรือพ่อแม่พี่น้อง ญาติผู้ใหญ่กีดกัน มีอุปสรรคต่างๆนานา ชีวิตหลังจากแต่งงานมีแต่ดวงตกลง ยิ่งคบยิ่งจนหนี้บานมีแต่ล่มจม มีบุตรยากมีลับลมคมในต่อกันตลอดเวลา ไม่ค่อยมีเวลาให้กันต่างคนต่างก็ทำงานเจอกันก็มืดค่ำเจอกันอย่างมากสัปดาห์ละครั้งอยู่กันคนละที่คนละจังหวัดอยากอยู่ด้วยกันตลอดแต่ทำไม่ได้ อยากทำดีต่อกันแต่ไม่รู้ทำไมชอบทำให้อีกฝ่ายเสียใจโดยไม่ตั้งใจ มีมือที่สามเข้ามาเป็นระยะแก้ไขไม่หาย กรรมต่างๆที่เกิดจากคู่สามารถแก้ไขได้หากหมั่นทำบุญร่วมกันบ่อยๆหากเกิดกรณีตามนี้และไม่รุนแรงมากให้หมั่นร่วมกันทำบุญชีวิตคู่จะค่อยๆดีขึ้นเองแต่ถ้าหลายข้อเกินไป อาจจะเป็นสัญญาณว่าคงจะไปกันไม่รอดค่ะ จงสร้างตัวตนคู่รักแท้ของคุณเอาตามใจของคุณเองหากคุณรอให้จักรวาลจัดสรรมาให้คุณก็จะเป็นทาสของจักรวาลคุณอาจจะถูกเขารังแก หรือถูกเขารีดไถเงินคุณหรือคุณอาจเสียความเป็นตัวของตัวเองไป นั่นคือรอจักรวาลจัดสรรให้แต่หากคุณสร้างจักรวาลขึ้นมาเองคุณก็จะพบคู่แท้ที่คิดเหมือนกันกับคุณรักเพียงคุณคนเดียวและเป็นคู่บุญบารมีของคุณไปตลอดชีวิตคุณอย่ายอมให้ใครหน้าไหนมายัดเยียดให้คุณต้องเลือกเองเขียนหรือร่างแบบคนคนนั้นว่าคุณอยากได้แบบไหนไม่ว่าคุณอยากได้มหาเศรษฐีเป็นแฟนหากคุณเลือกแล้วพระเจ้าของคุณจะสร้างตามใจคุณไม่มีความเห็นใดๆของพระเจ้านอกจากสนองทุกความต้องการของคุณเท่านั้น ยกตัวอย่างแฟนของฉันเป็นชาวต่างชาติในแถบยุโรปผิวขาวอายุ 35 ปีเป็นมหาเศรษฐีหน้าตาหล่อเหลา ในตาสีฟ้าจิตใจดีงามสูง 180 เซนติเมตรเป็นนักธุรกิจซื่อสัตย์ต่อฉันคนเดียวมีกิจการในประเทศไทยนิสัยรักแมวชอบธรรมชาติและเคารพพ่อแม่ครอบครัวของฉันให้เกียรติฉันยกย่องเชิดชูฉันเป็นต้น แล้วแต่คุณจะเลือกเอาเมื่อเขียนเสร็จแล้วก็โฟกัสมันและเชื่อตามนั้นว่าตอนนี้คุณพบรักแท้คนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณแล้วโดยมีลักษณะเป็นไปตามแบบที่คุณร่างเอาไว้หากคนไหนที่เข้ามาหาคุณไม่มีคุณสมบัติตามนี้ก็จงตัดสายทิ้งอย่าไปเชื่อมต่อสัญญาณเมื่อคุณโฟกัสเฉพาะในสิ่งที่คุณเลือกคุณก็จะได้ตามแบบนั้นเป๊ะอย่าลืมว่าคู่แท้ของคุณคือคนที่รักคุณเสมอดังชีวิตของเขาเองเขาจะหวงแหนคุณเหมือนกับที่คุณหวงแหนตัวเองเขาจะไม่ทำร้ายคุณแม้เพียงเสี้ยวปลายเล็บของคุณเพราะคุณคือครึ่งหนึ่งของดวงจิตของเขา และเขาก็คืออีกครึ่งหนึ่งของดวงจิตคุณเหมือนกัน ขอให้ทุกๆคนที่ค้นหารักแท้อยู่ ให้สร้างความรักที่สมบูรณ์แบบ เอาตามความต้องการของคุณเอง อย่ารอให้คนอื่นหามาให้ ไม่ต้องรอบุญวาสนา เพราะคุณสร้างเองได้กันทุกคน ขอให้พบรักแท้ที่เป็นครึ่งของดวงจิตคุณตัวจริงกันนะคะ ขอขอบคุณที่มาโดยคัมภีร์พลิกชะตา